โอเคครับ สวัสดีสวีดัตนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Call of Duty Black Ops part ที่ 3 mission ที่ 4 แล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มเกมต่อเลย
Did you really want to find him?
mission mission ที่ 4 นะครับ โอเค เริ่มเกมกันเลย เอากลางพอ ข้ามไป ข้ามไป
Somehow I knew Dragovich was still alive.
He became your obsession. You spent the next 5 years trying to track him down.
He was everywhere! I just couldn't get him out of my head. He's just like the others.
So much shit is
เออหน้าเราหล่อไหม
Just always in my head.
No, I want to keep pressing you.
Hey! Who are you people? What do you want from me?
We want the numbers, Mason.
You are to me.
That's all we've ever wanted.
โอเค
Take us back again, Mason. After Baikonur, where did Washington send you next?
Vietnam. Fucking Khe Sanh.
skip ได้ไหม skip ข้ามเลย
This was in 1968.
Yeah, I was part of the SOG unit led by Frank Woods.
ตอนนี้ก็ฟังมันบ่นไป โอเค ได้ละ skip ข้ามได้ละ
This is the Psychedelic Music Show at AFVN. I'm Army Specialist Zach Johnson. Our APO here is 96309. If you send a request to that number, what we do is we open it like this.
อยู่เวียดนาม
When it arrives, we read it, call out that record, and play it on the air.
อยู่ เวียดนามเหรอเนี่ย
Like this one, Fortunate Son by CCR.
Woods was here.
เพลงนี่มันมาก ข้างๆนี้ก็ศพทหารที่ตายนะฮะ โอ้ดู แม่งทุเรศ
Woods, you look like having shit.
มากเลยแต่งตัว
It's good to see you. Me too. Jason Hudson, CIA. Thank you for your time, Sergeant. I've already briefed Mason broadly about the situation.
ขอปรับภาพก่อนนะครับ Shadow on คืออะไรวะ Shadow อ๋อ เงา
Fill in the blanks for you.
Back in '64, the CIA gave control
เบาเสียงนิดนึงพอเสียงนิดนึง เสียงว่าเสียงดังไป โอเค
covert operation in Southeast
เบาไปหรือเปล่า กลัวคนที่มาดูไม่ได้ยินไงครับ
Asia, handed it over to the U.S.
โอเค
military. That, back when Assad was ruling. Now, aside from being a base for the Marine Corps,
หาแร่ครับเขาหา แร่กัน
Khe Sanh is our launching point for all cross-border activities, mostly Laos and Cambodia.
เย้รถถัง โอ้เมืองนี้ไม่น่าอยู่นะดูโหดูหมอกเลย
Mission by S&D,
ไอ้ดูฝุ่นดิ
sabotage, black propaganda, strategic recon, POW rescue.
ไอ้คอปเตอร์มันก็ บินอยู่ข้างบนสบายข้างล่างนี่แม่งเป็นโรคฝุ่นเข้าจมูกตายหมดแล้ว <laughs> อ้าวมี คนบุกฮะ โอ้ยชนทหาร ใครบุกครับใครบุก โอเคมุก โอ้โหลากไปงี้ตูดถลอกหมดครับ เจนแม่งเดินบักกันได้อะ go ให้อุ้มมีหัวโล้นนี่ไปนะ ไอสัตว์แล้วมึงวิ่งไปอย่างเร็วนี่นะ
Never felt that
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย
Your mission priority is to get to Khe Sanh, but you
โอ้ยนี่บินเลยฮะ
defend Khe Sanh.
โอ้ยเร็วเขาเร็วเร็วเร็ว
You obviously didn't know this. Give me Khe Sanh immediately.
เอ้ามึงเดินได้แล้วมึงให้กูอุ้มทำไมเนี่ย
There's no decision to make.
ไอสัตว์เดี๋ยวกูยิงหัวแตกเลย โอเค ตามเอ้ยมึงจะมาเดินชนกูทำไมเนี่ย เย็ดแม่งบุกเลยอะ โอเคเราวิ่งไปก่อน เฮ้ย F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  อ๋อเป็นทหารเวียดนามมาบุกมั้ง น่าจะใช่ โอ้แม่กดโอ้โหเละเลย หน้าเหมือนคนเอเชียมากน่าจะเป็นพวกเวียดนามแหละ ไอสัตว์มันอยู่ดีไม่ว่าดีมาบุกของเขาเนี่ยอุ้ยใครยิงใครยิง ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหม เอ้า มันมาอยู่ข้างๆ แม่เล่นกี่ mission แม่งก็ตายตลอดยัดเข้ เอาไปไม่เป็นไร ต้องคอยระวังอ่ะคอยระวังดีๆด้วย นี่ไอ้เหี้ยเนี่ย คอยตามเพื่อนไปไว้ โอเค เพื่อนเพื่อน โอ้ยทำไมชอบยิงเพื่อนตัวเองวะ ไอสัตว์ทำไมมึงแต่งตัวเหมือนพวกกูจังเลยวะเนี่ย <laughs> หัวแตก อุ้ยแม่งโหด ไอ้เหี้ยเพื่อนตายเลย เอาเพื่อนก็ไปบอกกูไอสัตว์เลงตั้งนานแม่งไม่มีชื่อขึ้น มีไหม เลงอะไรอ่ะ โอ้ ไปต่อเลยฮะ โอ้ ใครยิงเลยวะโอ้โหดมาก เนี่ยทหารเวียดนาม โอ้ยอย่าไปแดกซะ แม่งเยอะจัดครับ โอเคต่อเลยฮะเมื่อกี้ไปข้างนอกมานะฮะ โอ้แม่งโคตรเนียนเลย โอ้ยใครยิงใครยิง โอ้แม่งอยู่นี่ คนนี่โอ้โหกินไปกิน ไอสัตว์ปลาผิด อะไรอะ F F F กูกดเลย ไม่สนใจอะไรแล้ว ไอสัตว์มึงมานั่งกับพี่อะไรข้างๆกูเนี่ย ตอนนี้วิ่งกันครับวิ่งวิ่งให้เร็วครับ ไอสัตว์ไอสัตว์ อยู่ข้างล่างอ่ะ กด เฮ้ยเพื่อนนี่ว่ะ อ๋อไปกลับไม่ใช่ ไปทางไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอ้าไอ้เหี้ย ไอสัตว์เป็นไรเนี่ย อ๋อนี่ครับนี่ครับโอ้โห ยิง อ๋อให้ยิงรถถังไอสัตว์แล้วก็ไม่ยิงคน ยิง ยิง โอ้มันไม่โดนว่ะ ยิง โอเค ยิง ยิง เต็มเต็มเก็บปืนเก็บปืนเร็วเร็วเร็ว โอเคโอเคยิงยิงยิงให้หมด โอ้แม่งโหดจัดอะวันนี้คนแม่งโคตรเยอะอะ โอเคเคลียร์ ปืนอะไรอะ RPG มีอีกไหมไม่มีกูขึ้นไปแล้วนะ เอาเพื่อนเราอีกอะ ไอ้ห่าแม่งชอบยิงผิด กูว่าต้องมีอีกกับฝั่งนั้นโอ้โหปืน ใช่เลย โอ้โหลำนี่แหละ ใช่ไหมไม่ใช่ ให้ลงไปใช่ไหม โอเค100 นัดครับ100 นัด โอ้แม่งยิงไม่ได้หรอกมั้งฮะ ตรงนี้ครับยิงตรงนี้ยิงตรงนี้ โอ้เสียงแม่งโคตรเบาอ่ะ โอ้ย โอเค เอาใครกดเติมแม็กวะ อะไรเนี่ยเปลี่ยนปืนเร็วเร็วเร็ว ไอสัตว์นี่มึงขึ้นมาได้ไงเนี่ยไอเหี้ยนี่มึงขึ้นมาได้ไง ไอ้ควยเอ้ย ต้องรีบเปลี่ยนครับ เงา อะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยยังไม่แดงเลยนะ ชึบนัดเดียวถึงก็ตายกันเลยอ่ะโอ้โห มีปืนอื่นไหมครับ ยิงให้มันหมดครับตอนนี้ โอเคโอเคยิงยิงยิง อย่าตกใจกับเสียงเด็กนะครับน้องผม มานั่งเล่นด้วย โอ้ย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  โอ้มันขึ้นมาได้ไงมันขึ้นมาได้ไง เฮ้ยนี่ไงเอเคโอ้โห มาพอดี วิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เข้าไปมีอะไรมีคนสไนป์โอ้ดีมาก เอาแล้วกูจะยิงไงเนี่ย เอาอีโบะมาแทนปืนนี้แล้วกัน มันก็เหมือนกันนี่หว่า เออเออเออ ตายไหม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  ตายไหม หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ โอ เคยิงหัวแตก ตายครับตายหมด โอเคมาใหม่แป๊บนึง โอเคต่อเลยนะฮะเมื่อกี้เคลียร์น้องไปก่อนน้องมันดื้อ ยิงต่อเลย โอเคหัวแตกเอาไอ้เหี้ยนั่นยังไม่ตาย ไปทางอื่นได้ไหม ยิงยิง โอ้ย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  เกือบ มา ตายหมดไอ เราร้อนพักร้อนกันนะฮะ มันไปพักร้อนละ แล้วมันจะหมดไหมวันเนี้ยไอ้ห่า โอ้ยเป็นไรจะหมดเนี่ยแม่งไม่หมดวะ จะเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี อ้อมไปได้ไหมโอ้มีปืนมีปืน โอเค ผมน่าจะหมดใกล้หมดแล้วล่ะ ไปสัตว์ต่อเลย ไหนไหน โอเค โอเคโอเค มาอีกแล้วไอ้ห่า โอเคตายไปดิ จะมาอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้ห่า มาทั้งล่างทั้งบนเลยเนี่ย เอานี่เพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน เอา แม่งโคตรยาก โอ้โหมึงมาเริ่มเนี่ยตรงนี้นะไอสัตว์ไอ้เหี้ยห้องตาย โอ้ยเอ้ย ตายไปหมดพวกมึงอะไอสัตว์กูรีบ ไอ้ควยเอ้ยอะไรเนี่ยกูยิงตั้งนานแล้ว โอ้ยสัตว์เอ้ยมันจะมาโฉกอะไรหัวกูเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย100 นัดเติมแม่โคตรช้าเลยไอ้เหี้ยเอาปืนมาให้กูสักกระบอกได้ไหม ไอ้หวยเอ้ย ปืนมาไอ้สัตว์ปืนมาไอ้เหี้ยตายเถอะ ไอ้ที่ปืนไม่มีกันนี่นะ ไอ้ควยนี่ตายได้ไหมตายซะ ตายไปดิตายไปแม่งไม่ตายป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วค่อยไปหาทีหลังเราพยายามไม่เติมแม็ก เดี๋ยวขอเติมให้เต็มก่อน Standing by เนี่ยดูมันปล่อยขึ้นมาได้ไงเนี่ย2ตัวอยู่ข้างล่างมันไม่ยิงวะ ยิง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  โอเคเอาไปตัวหนึ่งยิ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 ง ไหนอีก ไอ้ห่านี่แหละ โอ้ใครยิงอีกวะ โอเค ไหนอีก มาเจอปืนเนี้ยกูแหละ ตรงนี้หนึ่งโบ๊ะไป โอ้โหไม่ตายว่ะ หรือมันจะให้ยิงไงตรงนั้นวะ ไม่น่าใช่นะ อะไรอีกสักรอบหนึ่ง โอ้ไม่ใช่ละ ต้องพยายามลงไปให้ได้ หาของก่อน โอเค ปืนนี้แหละ มันปาระเบิดกูก็มีไปสิ เอาไป อันนี้เราไปเอา100 นัดก่อน อู้เหี้ยระเบิดมา โอ้ยสาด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  โอเคละคราวนี้ต่อเลย โอ้ยรอแม่งร้อนหนีก่อนหนีก่อน โอเคหัวแตก ตาย ไอสัตว์วิ่งมามึงวิ่งกลับมึงคิดได้ไงเนี่ย เอาไป กูบุกแล้วคราวนี้กูไม่รอแม่งแล้ว มันจะไปยากอะไรนักหนาเนี่ย F นี่เหรอ มันคืออะไร F ให้กดทำอะไร F มันคืออะไรอะ ไม่รู้อะไรตอนนี้ยิงอย่างเดียว หมดยัง หัวแตกอ้าว หลบทัน ยิงมันตายครับตอนนี้ อาจจะ ไอ้เหี้ยตายยากว่ะโอ้นู่นตัวหนึ่ง โอ้ย แม็กก่อนแม็กก่อนโอ้แม็กจะหมด ไหนอีก โอเค มากันอะไรหนาวะเยอะแยะ มีอุ้ย สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปละ อะไรเนี่ยแม่งจะเยอะเหี้ยเนี่ยนะ เริ่มขึ้นเลยนะ เริ่มโมโหนะ เนี่ยกูยิงหมดมันก็มาตรงนั้นใหม่ ไอสัตว์แม็กกูก็จะหมดอยู่ละ ไอสัตว์กูบุกละ ไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทัน โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ไปละ มึงจะรู้จักหมดได้ไหมเนี่ย วิ่งไปถึงตรงนี้ละไอสัตว์ไอสัตว์ น่า อะไรวะเนี่ยมันให้ทำไงเนี่ย โอ้โหมาเริ่มตรงนี้ใหม่เก็บแค่ เอาตัดไปเลยตอนนี้กว่าจะผ่านโอ้โหตายไป 4-5 รอบแล้วจะตายอีกหรือเปล่าไม่รู้โอ้โห วิ่งอย่างเร็วเลยครับวิ่งครับวิ่งแล้วก็ยิงผ่านให้ได้อะ โอ้ยังยากอะ ต้องเตรียมแม็กให้เยอะๆก็ก่อนจะบู๊อ่ะ ไหนอีก ต้องนั่งไปครับ แม่งเล่นโคตรยากโอ้ยเชี่ยกูมาทำไมเนี่ย อ๋อค่อยๆไปค่อยๆนั่งไปครับ ปาระเบิดไป ไหนอีกไหนอีกมา ไอ้ห่า แม่งมาดิเอาดิเอาดิ ไอ้สัสเอาดิ เอาอีกแล้ว ไอ้ห่าแม่งโผล่หน้ามันนิดเดียวตายแล้วอะไรวะ แม่ง โอ้โหเซ็ง ผ่านได้ไหม ไอ้สัตว์นี่ โอ้โหค่อยๆไปดีกว่าไปทางนู้นดีกว่า มีปืนให้เก็บไหมเนี่ย โอ้โหขึ้นมาดิสัตว์ โอ้แม่งเยอะแม่งเยอะ เห็นละ มา ปืนอะไรไม่รู้เนี่ย ไอ้เหี้ย เอาอีกแล้วไงกูสายแอบหลังต้นไม้แล้ว โอ้โหแม่ง กินพาราสักเม็ดแล้วปวดหัวไอ้เหี้ย ยากอะไรนักหนาเนี่ย ไอสัตว์นี่แม็กปอติก โอ้ โหยิง RPG มาเหรอไอสัตว์นี่ โอ้โหโอ้โหเต็มไปด้วยเอา ไอ้เหี้ย โอ้ ไม่ไหวจริงๆว่าด่านนี้แม่งโหดเกิน แอบหลังต้นไม้ครับ เอาดิเอาดิซัด เอาจริงนะ แม่งเนี่ย เกมเหี้ยอะไรเนี่ย สัตว์นี่ แม่งทำให้พ่องเล่นเหรอไอ้เหี้ยโหดมึงดูลูกปืนมันดิ แอบไม่ทันอ่ะ เน่ เหี้ย ตัดตอนแม่งเลยนี่ครับกว่าจะแม่งจะผ่านนะไอ้ห่า ไอ้เหี้ยแม่ง มันซ่อนปืนไว้ครับมันซ่อนปืนไฟปืนยิงไฟมันซ่อนไว้ตรง น้ำอะไรเนี่ยแหละผมเดินไปเจอพอดีผมอย่างเดียวอ่ะมันปืนยิงก็เลยผ่านเข้ามาได้เนี่ยครับมาได้เนี่ยครับ ไม่งั้นแม่งไม่ผ่านแน่ สัตว์รถ ดูดีเนี่ยปืนเนี่ยยิงไฟเลยเนี่ย มาไหนอีก เอาดี ไหนอีก เอาดี รีโหลดกัน โอ้โห ปืนครับ
Go X-ray! Priority 1 orders to my command!
แม่กว่าจะผ่าน รอซะแบบโอ้โหโคตรปวดหัว เอาดี เอาดีเอาดี เริ่มโมโหแล้วนะชักโมโหแล้วนะ นู่นทางนู้น เปลี่ยนเลยไม่ต้องชักแม็กแล้วไอ้สัส เดี๋ยวกูตายก่อนไอ้เหี้ย แดกซะ อ้าวเหี้ยนี่เพื่อน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไอ้ อ๋อเข้าล้อเข้าล้อไม่พัง ไม่พังเหรอ ฮะ ไม่พังใช่ไหมฮะ พังไหม โอเคยิงยิงยิงให้มันตายมันจะเลี้ยวรถไปเลี้ยวรถมาทำไมไอ้ห่า ก็ตายแล้วเจ็ดเคเจ็ดเคก็จะผ่านได้แต่ละด่าน มันช่างลำบากจริงๆเลย รอดแล้วครับเต็มไหนอีกรอดแล้วเข้าไปเต็มไหนอีก ไหนอีกวะ มันจะให้กูเล็งทำไมเนี่ยไม่มีรถถังแล้ว นู่นเหรอ ลองดูลองดู เอา นี่มาแล้วมาแล้ว มาใช่ไหมได้โอเค แม่เล่นยากสัสๆเลย เอ็มเฮียอะไรก็ไม่รู้ แม่ เลยจะผ่านเนี่ย
It's over.
โอเค complete แล้ว
You look like hammered shit, Mason.
Never do that to you.
Good to see you, Alex.
Jason Hudson, CIA. We're here to talk about your encounter with Russians in Laos. We got word a defector might be in play.
โอเคครับ สวัสดีครับ งั้นเจอกัน part หน้านะครับ